ในนามโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม มีความยินดีที่ได้ต้อนรับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมที่ได้ให้โอกาส แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ ที่จะได้รับประสบการณ์ความรู้จากทีมวิทยากร ชุดวิทยากรรณรงค์ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินในวันนี้นะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดียิ่งนะครับ
สูงที่สุดของร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นศีรษะหรือหน้าผาก ไปสัมผัสกับสิ่งที่ต่ำที่สุดของพ่อแม่คือเท้าพ่อแม่ ลูกคนนั้นคือลูกที่กตัญญูและเป็นมงคลชีวิตทำได้ไหมทำได้ไหมครับทำได้ไหมครับ กราบเท้าพ่อแม่ทำได้ไหมครับ
หลังจากที่ภาพกราฟิกนี้เล่าเรื่องราวย้อนต่อไปเรื่อยๆ จะมีภาพของบุคคลอันเป็นที่รัก ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ และผู้จะพาน้องๆแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นคนไทย นั่นคือการรักและเทิดทูนสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ลำดับต่อไปพี่ขอเชิญน้องๆทุกคนร่วมรำลึกถึงบุญคุณบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของไทยทุกพระองค์ และบรรพบุรุษของไทยทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างชาติสร้างบ้านเมืองนี้ไว้ให้กับพวกเราครับ
แม้ไม่มีราชาผู้สามารถจะเป็นชาติมีชื่อหรือไฉนที่วันนี้ยังมีประเทศไทย ใครหนอใครฝ่าฟันสร้างกันมา หากแต่ยังมีสตรีนางหนึ่ง ที่ยอมเสียสละให้แผ่นดินนี้ ยอมเสียสละความสุข ความสาว และแม้กระทั่งชีวิตของพระนางเอง ในการเสียกรุงครั้งแรก น้องชายคนโตถูกจับไปเป็นตัวประกัน พระองค์ไม่ยอมไปหากพี่สาวไม่ไปด้วย
ฟังคำพี่หน่อยเถิดทูลหัว ห พี่เป็นชายเจ้าอย่ากลัว ไม่มามัวแลกตัวเจ้าคืน ถึงเป็นหญิงก็รู้จักเจ็บอาย อาจยอมตายเพื่อล้างความขมขื่น ขอให้พี่มีโอกาสแทงดาบปืน ให้พอชื่นหฤทัยบ้างเถิดนา
เมืองสยามยักแย่เคยแตกย่อย รักประสานร่วมร้อยเป็นหนึ่งล่าให้ลูกหลานทุกรุ่นกุณุราได้ภูมิใจในคุณค่าของแผ่นดิน เหตุหลักประการสำคัญ ทุกครั้งที่เราเกิดภัยพิบัติ เราเสียกรุงเพราะเหตุประการสำคัญประการเดียวคือ เราแตกความสามัคคี
ใจรักแผ่นดิน รู้รักสามัคคี เพราะเราคือพี่น้องกัน เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ได้รับฟังจากวิทยากรแล้ว รู้แล้วว่า บรรพชนได้เสียสละเพื่อแผ่นดินนี้แล้วเรารู้สึกยังไงครับ รู้สึกภาคภูมิใจที่เกิดมาในแผ่นดินนี้ครับ
ก็ได้รู้ความเป็นมาของชาติไทยค่ะ
ครูก็อยากจะฝากไว้นะครับให้นักเรียนนะครับ รู้จักความสามัคคี เพราะความสามัคคีนะครับ จะทำให้พวกเรา ประสบความสำเร็จ ทุกๆอย่าง นะครับ
แล้วก็ในนามของวิทยากรของกองทัพภาคที่ 3โดยการนำของท่านพันเอก Pongyut Ngamkasem ผู้บังคับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิทยาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 หัวหน้าชุดวิทยากร รณรงค์ปลุกจิตสำนึกกองทัพภาคที่ 3 PMA ก็ขอยุติไว้แต่เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่เมื่อ ชาติต้องการขอบคุณครับ